ต่อครับ
ใช่
พระจันทร์ฉายครับพูดถึงความพร้อมของต่อย ONE Fight Night 36ประมาณ2สัปดาห์ความพร้อมตอนนี้ซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็มันเกิน100แล้วพี่
เก็บตัวไฟต์นี้ของนนท์เก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้พี่นนท์
ทั้งหมดประมาณ11อาทิตย์ครับ
แต่ว่านี่เป็น standard ในการเตรียมความพร้อมของนนท์อยู่แล้ว
ก็ จริงๆแล้วความพร้อมผมก็พร้อมตลอดพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับผมอยู่ที่ค่ายตลอดครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายตลอดครับ
การโคจรคนที่แบนด้วยพี่
การเจอกับคู่ต่อสู้คนเดิมนะครับคนเนี้ยแต่ว่าภาคเนี้ย นนท์ได้มีการเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็เยอะครับพี่เยอะครับเรามีโค้ชมาใหม่ด้วยครับได้โค้ชมาใหม่ด้วยครับ
เยอะเลย อ่าฮะโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ
คิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลยครับ
คิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
นะครับผมได้มีการศึกษาเทปการชกในครั้งที่แล้วเยอะไหมฮะ
ก็ดูมาตั้งแต่ตอนต่อยเสร็จไฟต์ที่แล้วพี่ก็ดูตลอดเพราะว่าดูว่า ต่อยเสร็จแล้วเขาข้องใจว่าเขาแพ้อะไรผมก็เลยมานั่งดูว่า
อ่าฮะ
ผมออกอาวุธเข้าเป้ากี่คะแนนและเขาเข้าเป้ากี่คะแนน
อ่า
เพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งผมก็ไม่รู้ว่าการให้คะแนนเป็นยังไงเข้าเป้าหรือว่าออกอาวุธเยอะ
อือฮึ
แต่ถ้าเข้าเป้าผมมั่นใจว่าผมชนะ
อ่าฮะดูแล้วก็ไม่น่าจะมาข้องใจอีกแต่ว่าถ้าข้องใจก็พร้อมจัดให้
ก็ถ้าข้องใจก็เปิด VR ดูเลยก็ได้ครับว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันแค่นี้เอง
อ่าฮะนะครับภาคนี้เขาบอกว่า ภาคสองเนี่ยนะมักจะยากกว่าภาคแรกจริงหรือเปล่า
ไอ้เรื่องนี้ผมก็คาดเดาไม่ได้เขาคาดเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะยากหรือง่าย ถูกไหมครับ
อ่า
เขาคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะเขาก็ไม่รู้ว่าผมมีอะไรไปเหมือนกัน
อ่าฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมาเหมือนกัน
แต่เชื่อว่าเขาแก้เราอ่ะเราก็แก้เขาอ่ะ
เขาก็ต้องแก้เข่ามาแหละ ในสายตาความคิดผมเขาก็ต้องแก้ลูกเข่ามาเพราะนั้นเขาโดนเข่าผมเยอะครับ
อือหือ
ใช่ครับ
อืม
เออหัวล่าสุดเหมือนว่าทางดิเบล่าเนี่ยชนะ 3A มาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนนท์ก็น่าจะดูที่ขอบเวทีเลยป่ะครับ
ใช่ครับวันนั้นไปขอบเวทีครับไปดูเจ้าตะวันฉาย
เออมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับ ระหว่างจากที่เราเคยชนะเขาแล้วมาจนถึงไฟท์ที่เขาชนะ 3A มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาครับ
ก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงนะพี่ ก็มี 1-2 ตัดลำตัวเตะขา แค่นี้ครับเพราะอาวุธมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วพี่มันมีแค่หมัดเท้าเข่าศอกก็ใช้ไม่ได้
อืม
แต่หลักๆเรื่องเขาคือความคล่องตัว
ณตอนนี้กติกาคิกบ็อกซิ่งนนท์ยังมีอะไรแบบกังวลไหมสำหรับกติกา
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกังวลพี่ ไม่ได้มีอะไรกังวลครับอาจจะ ไม่มีประสบการณ์แค่นี้ครับเพราะประสบการณ์เราน้อยพี่เราต่อยเพียงแค่2ไฟต์เองครับ3ไฟต์ครับ
แสดงว่าซ้อมๆไปนี่มันมีเผลอออกงัดศอกด้วยไหม
ไม่มีครับไม่มีครับตัดเลยครับตัดศอกนี่คือตัดไปเลยครับ
ไม่มีนะ อ่าฮะ
ไม่มีการศอกเตะเป้าไม่มีการศอก
แม้ว่าตอนซ้อมก็ตามทีเนี่ย
ใช่ครับตอนไหนก็ไม่มีครับใช่ครับ
ครับ
อย่างไฟต์เนี้ยนนท์คิดว่านนท์ up อะไรขึ้นมาเยอะ ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง
ก็อาจจะเป็น speed ความเร็วครับ การออกอาวุธเป็นชุด ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะฮะน่าจะไฟต์ล่าสุดของนนท์ด้วยฮะเหมือนนนท์จะบอกว่านนท์ลดทำน้ำหนักเยอะมากเป็นไงครับในไฟต์นี้
ก็ไฟต์นี้ก็ น้อยอะพี่ ไฟต์นี้ทำหนักน้อยครับ น้อยครับ
ทำเท่าไหร่กับไฟต์นี้
เป็นนะครับ 7-8 โลครับ
ก็ยังถือว่าน้อยกว่าที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่า
แสดงว่าตอนยังเกินอยู่
ก่อนที่เรา ไฟต์ก่อนที่เราไม่ชกเนี่ยคือเราไม่ได้มีการขยับ เราไม่ได้มีการขยับเรามีไปต่างประเทศคือมันไม่ได้ออกกำลังกายตลอดพี่แต่ว่าในไฟต์เนี้ย คือเราอยู่ค่ายเรามีการเตะฟุตบอลซ้อมมวย ตลอดเลยพี่ร่างกายมันเลยเหมือนกับว่ามีการเผาผลาญอะไรที่ดี ในหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถามโค้ชครับเพราะว่าผมทำอะไรผมต้องปรึกษาโค้ชตลอดครับ
ตอนนี้ยังเกินอยู่เยอะไหมฮะ
ตอนนี้ซ้อมเสร็จเหลือ5 โลกว่า
ซ้อมเสร็จเหลือ5 โลกว่ากว่าจะต่อยได้ก็อีกนานพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ มันไม่ลงทีเดียวพี่มันก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปใช่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็ใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
อันนี้ถามความเห็นนนท์ครับการสับสวิตช์จากเดิมต่อยมวยไทยมาต่อยคิกบ็อกซิ่งกลับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อยมวยไทยอะไรสลับกันประมาณนี้
ครับ
มันเป็นปัญหากับเราไหมครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลย
ไม่มีครับ
ผมค่อนข้างไบเลย
ก็อยากจะมีแบบว่ายกแรกมวยไทยยก2คิกบ็อกซิ่งยก 3 สากลผมได้หมดครับ
เอาอย่างนั้นเลย
เอากติกา mix เลยนะ
ขอให้แยกแยะอย่างเดียวครับ ว่าอยากแบบรวมกันเลยก็ได้ครับยกนี้เป็นนี้ยก2เป็นแบบมวยไทยยก3เป็นคิกบ็อกซิ่ง ยก4มวยไทยยก5มวยสากลเนี่ยผมได้หมดครับ
ดูเหมือนว่าอันนี้ผมถามย้อนกลับไปนะครับในรูปแบบมวยไทยครับดูเหมือนว่าในตอนเนี้ยมันมีดาวรุ่งในรูปแบบมวยไทยที่มันน่าสนใจอ่ะหลายคนนะหนึ่งในนั้นเพิ่งได้สัญญารามาดาน
ครับ
คุณมีความคิดเห็นต่อนักมวยที่เพิ่งได้สัญญาสดๆร้อนๆคนนี้อย่างไร
คือรามาดานเนี่ยในส่วนตัวผมมองว่าเขาคว้าสัญญา ONE เนี่ยมันก็ โอเคครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ต่อยมันแล้วก็ ไม่เอาเปรียบคนดู ใช่ครับ มันก็สมควรที่เขาจะได้แล้ว
แต่อย่างเราอย่างแฟนมวยหลายคนมองว่าเออไอเด็กคนนี้มันหนักมากเลยอันนี้เป็นไงครับ
มัน
อาวุธหนักมาก
ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้พี่ว่า
ครับ
นวมเล็กมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วพี่มันไม่มีใครเก่งกว่าใครแน่นอน เขาโดนของเขาผมโดนก็หลับ เขาโดนเขาหลับมันโดนแล้วมันก็หล่นทุกคนนะพี่นวมเล็กนะพี่มันไม่เป็นนวมใหญ่นวมแค่4 ออนเปิดนิ้วอ่ะ
สมมุติถ้าได้เจอกัน
ก็สนุก ก็ยินดีครับ
ผมจะคิดว่าเกมจะจบไงครับอย่างคุณกับรามาดานครับ
ก็ต้องมีบาดแผลเกิดขึ้นนะพี่ บาดแผลการนับน็อกต้องมีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดเกมอยู่แล้วใช่ครับ
คือไอ้ช็อต action ช็อตแจ๋วๆนี่ได้ดูแน่
ได้ดูแน่นอนพี่ช็อตอย่างนี้
ย้อนกลับไปเรื่องน้ำหนักครับนนท์บอก weight นี้คุมไม่ได้เยอะแสดงว่าก็ต้องชก weight นี้อีกนานเพราะว่า
ก็ได้อีกนานพี่เพราะว่าเวทเนี่ยในล่าสุดไฟล่าสุดที่ผมต่อยที่ผมบอกว่าผมลด14 โลครับ ไฟล่าสุดผมทำไปอยู่แค่122กว่าครับ ที่ว่าผมค่าน้ำไม่ผ่านรอบแรกแล้วน้ำหนักผมลงเหลือ122กว่า ผมไปกินน้ำขึ้นมาครับ
สำหรับแฟนมวยที่อยากให้ไป flyweight รอก่อน
ก็ไม่น่าจะ ยากครับพี่ยากเพราะว่าหนึ่งเลยสรีระเราเสียเปรียบชาวต่างชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะไปบวกกับ ช้ำหนักอีกวันต่ออีกวันหนึ่งอะพี่เราเสียเปรียบแน่นอนเราเสียเปรียบแน่นอนครับ
อยากรู้มุมมองของ พระจันทร์ฉายนิดหนึ่งคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืน face off กับอาริฟมาแล้วนะครับครั้งก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ต่อยกัน แต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างรามาดาน ในมุมมองของนนท์เองเนี่ยระหว่างรามาดานกับอาริฟ ส่วนตัวนนท์มองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยคู่ไหนมันน่าจะแบบเหมือนว่าสนุกมากกัน
ขอเจอรามาดานมันดีกว่าพี่
เหตุผลเพราะอะไรครับนนท์
หนึ่งเลยรามาดานไม่ต่อยมันแล้วสองเลยอาลีผมไม่เคยรู้จักชื่อเลย ว่ามาจากไหน ครับไอ้คำว่าเก่งไอ้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่ได้ชกเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แต่แค่ผมไม่เคยได้ยินชื่อไงว่ามาจากไหนชื่ออาลีฟอะ แม้ทางต่อยมวย5 ยกหรือต่อยวันเนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลยว่ามาจากไหนแต่คำว่าเก่งไม่กลัวเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัว แต่ว่าจะมาคิดจะมาขึ้นลิฟต์อะกับผมอะขอทำฟอร์มให้มันดีกว่านี้ ในฟอร์มการชกไฟล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้ครับไม่ใช่ผมแค่คนเดียว ถ้าถามให้ผมมาชิงแชมป์กับอาลีฟผมขอชิงแชมป์กับคนที่เขาชนะดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมคนที่เขาชนะมา น่าต่อยสนุกกว่าเขาครับเพราะว่าผมขี้เกียจวิ่งตาม ผมไม่เกียจวิ่งตามพี่พุ่งตรง
งั้นถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นรามาดานน่าจะเดือดกว่า
ใช่ครับขอใครก็ได้ที่เป็นฟอร์มแบบดูดีหน่อยพี่ที่แบบว่าฟอร์มโอเคหน่อยอ่ะ
สมมติถ้ามีชิงแชมป์เฉพาะกาลรามาดานกับอาลิฟเจอกันนะสมมตินะ
ครับ
แล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันแล้วคนชนะมาเจอคุณเนี่ยถ้าวันนั้นอาลิฟชนะเราก็พร้อมรับอาลิฟ
ใช่ผมว่าพร้อมอยู่แล้วพี่ผมมัน จริงๆแล้วนักมวยมันต้องให้เกียรติกันนะพี่ซึ่งกันและกันแล้วไม่ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นพี่รุ่นน้องการสัมภาษณ์ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อการสัมภาษณ์มัน ไม่ได้มีการให้เกียรติกันเก่งไม่กลัว ผมก็ไม่ได้กลัว ผมก็ไม่ต้องให้การผมในเมื่อไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติกลับแค่นี้เองครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับลูกผู้ชายอยู่แล้ว แต่ถ้าถามฟอร์มการชกล่าสุด มันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาชิงแชมป์กับผมอะผมพุ่งตรง
ให้ไปทำฟอร์มมาก่อน
คือคนดูทั่วโลกเขารู้ไงพี่คนดูทั่วโลกเขารู้แล้วว่า มันเหมาะไหมแล้วไฟในไฟนั้นน่ะ มันชนะ3 เสียงอะผมว่ามัน ไม่โอเค วันนั้นเนี่ยผมมองในสายตาผม วันที่คู่ต่อสู้เขาแพ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมยังไปแสดงความดีเขาเลยผมบอกว่าคุณชนะนะ เพราะนั้นผมไปดูนี่ ผมมาดูที่ต่อยที่เวทีอยู่แล้วใช่ครับ
เอาท้ายนี้นะฮะอยากให้ฝากอะไรถึงทางดิเบล่าหน่อยฮะคู่ชกเรา
ก็ฝากถึงเดเบล่าครับผมก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะหนีไปไหนก็ได้เจอแน่นอนไว้ 4 ตุลานี้ครับผมก็ เดี๋ยวรู้เลยครับว่าเกมการชกในวันนั้นเป็นไงก็ วัดกันบนเวทีครับทุกอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันที่ 4 จะเกิดอะไรขึ้นเราไปวัดกัน บนเวทีแล้วก็ เพราะว่าบนเวทีมีแค่คุณกับผมแค่2คนนั่นแหละครับก็เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าชาวอิตาลีกับชาวไทยใครแน่กว่ากันครับ
นั่นน่ะ
นั่นนะเอาเชิญชวน FC หน่อยฮะขอพระจันทร์ฉาย
ก็วันที่ 4 ตุลานี้ครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ FC ของพระจันทร์ฉายแล้วก็ FC ของค่ายมวย PK ครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็แชมป์ต้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับขอให้โชคดีครับ
จะเป็น 2 นาฬิกา โอเคครับ